และวันนี้นะครับผมก็มาถึงนะครับวันที่ สิบแปด กันยายนครับเป็นวันอัปเดตกิจกรรมใหญ่นะครับก่อนที่อาชีพใหม่จะเข้ามานั่นเองนะครับอยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับเรามาเริ่มจากกิจกรรมแรกกันก่อนเลยคือกิจกรรม เอ็ม วี พี Fever นั่นเองครับผมสำหรับ เอ็ม วี พี Fever รอบนี้นะครับล่าบอสได้เพียงแค่ ห้า ตัวเท่านั้นครับแต่ว่าความเร็วของบอสนะครับผมจะเกิดเร็วขึ้นมากๆเลยนะครับผมจากปกติเนี่ยบอสจะเกิดทุกๆ เก้าสิบ นาทีใช่ไหมฮะแต่อันนี้เนี่ยจะปรับลดเหลือแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อาจจะสามารถจบบอสได้เร็วเจอบอสได้เร็วนะครับนอกจากนี้เนี่ยการที่บอสเกิดเร็วนี้นะฮะสามารถทำให้เพื่อนเก็บ เอ็ม อาร์ บอสได้แบบสะดวกสบายมากกว่าช่วงเวลาปกติด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อย่าลืมไปล่าบอสนะครับและถ้าใครสะดวกเนี่ยผมแนะนำให้เก็บ เอ็ม อาร์ ด้วยนะครับในช่วงกิจกรรมนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับต่อมาเลยนะครับผมคือกิจกรรมอาหารของมิลลี่นั่นเองนะครับผมกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้มานานนะครับรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นธีมของการกินซาลาเปานะครับอ่ะตรงนี้นะครับผมก็จะมี quest ให้เราทำด้วยนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเรากินอะไรก็ตามนะครับเนี่ยลิ้มรสขนมหวานครบทุกชนิดนะครับอ่ามันจะได้ title นะครับผมอ่าอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าครบทุกชนิดแล้วก็ได้สี่ครั้งเนี่ยก็จะได้เป็นเรื่องของกรอบนะครับแล้วก็เมื่อใช้งานขนมหวานจนครบห้าร้อยแต้มนะครับจะได้เป็นตัวนี้นะครับผมเป็น headwear ใส่น่ารักน่ารักเลยนะครับผมอ่าซึ่งตรงนี้นะครับผมก็เป็น stat ไม่ได้ดีมากเอาไว้ใส่น่ารักแล้วก็เป็นของ limited ยังไงก็ต้องเล่นนะครับผมอ่าอันนี้ก็สามารถที่จะอ่ามาลองชิมกันได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นของพิเศษประจำวันนะครับเราสามารถที่จะมารับตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับแต่ละวันเนี่ยก็เข้ามารับรับเป็นเหมือนกับของรางวัล login นะครับซึ่งตัวนี้เอาไปทำอะไรได้นะครับผมอันนี้เนี่ยคือสามารถที่จะเอาไปลง dungeon ได้ครับผมอ่าเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีหนึ่งตรงนี้นะฮะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะทำของหวานได้นะครับผมอ่าก็คือเราจะสามารถผลิตแบบทั่วไปเนี่ยได้อ่าสิบสอง ครั้งต่อวันนะครับผมแล้วก็มีแบบพรีเมียม ดี ไอ วาย ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเราจะต้องไปหาวัตถุดิบต่างๆตรงนี้มานะครับเพื่อทำเป็นตัวซาลาเปานั่นเองนะครับซึ่งวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราจะสามารถไปซื้อได้ที่ shop ด้วยนะครับใน shop เนี่ยอ่าเริ่มต้นมาเนี่ยเรามันจะมีขายแค่ตัวถั่วแดงนะครับผมกับตัวแป้งนะครับผมอ่า sticky rice นะเออแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันจะเปิดขายเป็นตามช่วงเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับอย่างเช่นวันที่ สิบเก้า ก็จะมี Secret Chestnut อะไรอย่างเงี้ยวันที่ ยี่สิบ ก็จะมีตัว Jade Rabbit Land Ticket อันนี้ก็เป็นตัวตั๋วในการเข้าดันอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูแล้วกันอย่างละสิบก่อนอ่ะอย่างละสิบอ่ะซื้อโชว์เลยนะครับผมปั๊บ อ่ะนะครับแล้วเราก็มาทำแบบทั่วไปด้วยนะครับผมนี่ฮะอ่ะอย่างละสิบอ่ะทำก่อนนี่ตรงนี้เราดูวัตถุดิบได้นะว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับพวกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถที่จะหาได้นะครับจากการที่เราไปเล่น Event Shop หรืออะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งอ่ะครับอันนี้ก่อนโบ๊ะ อ่านี่ฮะ ครับออกมาก็จะได้เป็นตามนี้นะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บนี่ครับแต่ละอย่างเนี่ยก็คือจะมีโอกาสได้ของนะอ่าเดี๋ยวผมกินอันที่เป็นสตรอเบอรี่ก่อนโบ๊ะ นี่ครับได้เป็นเหรียญม่วงนะอันนี้เขาอ่าไม่ได้มีเขียนไว้นะครับผมว่ามันได้อะไรนะอ่ะโอเคเหรียญม่วงนะครับซาลาเปาคลาสสิกมา โอ้โหทำไมของรอบนี้มันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะเออแต่ไม่เป็นไรเราก็ต้องกินไปนะผมกินเข้าไปครับกินเข้าไปครับผมอ่าแล้วก็อันนี้ครับ โกโก้นะครับจัดไปครับอ่าได้อุ้ยอันนี้ได้ดีโลดัสนะแต่ได้น้อยไปนิดนึงนะครับอ่าทีนี้เนี่ยเราก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ก็คือตอนนี้มันส่องประกายมาสามอันแล้วถ้าเกิดผมได้อีกสองอันเนี่ยผมก็จะสามารถปลดล็อกรางวัลตรงนี้ได้นะครับอ่าก็พยายามไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับผมอ่านอกจากนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของ dungeon ด้วยนั่นเองครับผมซึ่งการจะเข้า dungeon ได้นะครับผมอ่าเรากดที่ไปเลยก็ได้ครับมันก็จะเดินมาที่พายอนนะครับแล้วก็จะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้ยืนอยู่นะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะเข้าได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีตั๋วในการเข้านะครับการที่เราจะได้รับตั๋วนั้นนะครับเราก็จะต้องรอตรงนี้ครับผมเป็นการ login นะครับวันที่สองเนี่ยก็จะได้ตรงนี้นะครับอ่าหรือว่าจะรอซื้อนะครับผมในอ่าช่วงเวลาที่เขาเปิดขายตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งการลงดันก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรมากนะครับแต่ว่ามันก็จะได้ของนะครับพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับอ่าดูตรงนี้ก็ได้ครับอ่าแล้วก็มีพวกกล่องต่างๆนะครับที่สามารถให้เรามาเปิดได้แล้วก็เอามาเล่นคู่กับกิจกรรมทำอาหารนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกคนสามารถทำได้แล้วก็เข้าร่วมเพื่อรับของรางวัลต่างๆนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับมี Devil Offer อีกอันหนึ่งที่ให้เรารับตั๋วได้ทุกวันนะครับอันนี้ทุกคนก็ไม่มีอะไรรับกันเป็นอยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนครับกิจกรรมใหญ่ที่สุดนะครับตอนนี้ที่มันเด้งขึ้นมากันรัวๆนะครับผมเนี่ยครับได้สเมลดอนค็อกวิลได้ลงได้ rune อะไรกันเข้าไปเนี่ยก็คือกิจกรรมนี้ครับ Baphomet Treasure นะครับหรือว่าที่เรียกกันว่า บาโฟ แปดแปดแปด ครับกิจกรรมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่อ่ะกติกาของมันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะนะครับตรงนี้ด้านขวานะครับผมจำนวนการรับรางวัลการแชร์รางวัลที่หนึ่ง อ่าในวันนี้ของคุณเนี่ยเหลือ สิบ ครั้งนะครับ รางวัลที่ สอง เหลือ สิบ ครั้ง รางวัลที่ สาม เหลือ สิบ ครั้งนี่คืออะไรนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าอ่าถ้าเกิดมีรางวัลใหญ่ออกแล้วนะครับผมไอ้ตรงโปลิงด้านขวาล่างนะครับผมเราจะสามารถรับของรางวัลได้นะครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยคุณรับได้ทั้งหมดเนี่ยรวมกัน ห้าสิบ ครั้งเลยนะครับผมแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะได้เป็นตัวเซนีนะอ่าในส่วนของตรงนี้นะครับ ต้องรอว่ามีใครออกรางวัลใหญ่หรือเปล่านะครับผมอ่าแล้วก็ตรงกลางนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัว price pool นะครับที่อ่าทุกคนเนี่ยหยอดกันเข้าไปแล้วเลขก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตรงนี้คืออะไรครับที่มีอยู่ หกแสนเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโชคดีนะครับแล้วไปตกในช่องหัวมุมอย่างเงี้ยฮะอ่าเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากกองกลางตรงนี้เลยครับสมมุติผมตกที่ช่องนี้ใช่ไหมครับเป็นรางวัลอันดับหนึ่งเนี่ยผมก็จะได้แมวกลับมา หกหมื่นสามพัน ครับอ่าผมจะได้แมวกลับมา หกหมื่นสามพัน นะอ่าแล้วก็ด้านขวาบนเนี่ยก็จะได้กลับมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าด้านขวาล่างก็จะได้กลับมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่รีบและอยากลุ้นว่าเฮ้ยคุณจะได้แมวมากไหมเนี่ยรอรางวัล Prize Pool ตรงกลางเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก่อนก็ได้อ่านี่ไงมีคนออกรางวัลที่สองแล้วนะฮะพอดีเลยนะครับเห็นไหมครับด้านบนเขาประกาศออกมาแล้วครับเนี่ยได้ได้เหนียนเบอร์รี่ไป สามหนึ่งเก้าเก้าแปด ครับผมคือเรียกได้ว่าประหยัดไปเลยอ่ะเออประหยัดไปเลยนะครับผมอ่ะเนี่ยแล้วเราก็จะมีตุ่มแดงให้รับด้านขวานะครับเพราะว่ามีคนออกรางวัลใหญ่นะฮะเราก็กดโป๊ะนี่เฮ้ยได้สองร้อยเพชรนะ เออนะเป็นพี่ในกิลด์ผมเองนะครับที่ได้นะฮะโอ้โหนี่ครับขอบคุณมากนะกดไลค์ให้เลยนะครับนี่เห็นไหมมีคนสรรเสริญกันเต็มนะครับก็ได้รับไปสองร้อยเพชรนะครับผมนี่คนแรกเลยมั้งอะที่ที่ได้นะครับผมอ่ะซึ่งในในวงล้อนี้เนี่ยก็จะมีของเยอะแยะมากมายนะจะมีของแรก็จะเป็นตัว Wheel of Time ซึ่งเป็นสัตว์ขี่นะครับแบบนี้เลยตีบอสแรงที่สุดในเกมนะครับอ่าตีบอสแรงที่สุดในเกมแล้วนะครับแล้วก็เพิ่ม P damage กับ M damage ค่อนข้างเยอะครับอ่านอกจากนี้นะครับของในวงล้อเนี่ยคือคุณสามารถที่จะอ่ามาดูได้ว่ามีอะไรบ้างมันจะมีกล่องพวกนี้อ่าที่มันแบบว่ามีโอริอีลูนะครับที่เป็นหกสิบก้อนนะครับผมอ่าหรือว่าจะเป็นถุงเนี่ยก็คือจะมีแบบอันนี้อาจจะถุงเกลือนิดนึงนะเป็นแบบอย่างละก้อนอะไรอย่างนี้นะครับมีเฟืองแดงเป็นเม็ดเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะย้ายไป sage หรือย้ายไป rogue เนี่ยอาจจะรอให้กิจกรรมนี้เนี่ยตอนช่วงเวลาที่อ่า sage กับ rogue มาค่อยเปิดก็ได้นะครับอ่าหรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นพวกกันแตกหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับเป็นตัวทำรูปปั้นนะครับอ่ามีอันนี้นะครับผมเป็นตัว Binding Stone นะครับอ่าแล้วก็มีเนี่ยกล่องเนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาเช็คดูครับว่ามีอะไรบ้างนะมีออฟมงออฟแมวเนี่ยค่อนข้างเยอะอ่าแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่องที่มันเป็นพื้นหลังสีแดงเนี่ยคือของรางวัลใหญ่นะครับอ่าเนี่ยพวกเนี้ยของรางวัลใหญ่นะอันนี้ก็คือโมล่าคอยเยอะหน่อยนะครับอ่าแล้วก็มีรูนอันใหม่ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากได้ชัวร์ๆนะครับสำหรับสัตว์ขี่ตรงนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะแลกได้ด้วยครับผมนี่ ใช้ สี่พัน แต้มนะครับผมในการแลกนั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึง rune ต่างๆนะครับ หรือว่ากล่องนะเฟืองดงเฟืองแดงก็จะสามารถแลกได้นะครับ ก็จะมีการจำกัดการแลกอยู่มุมขวาบนนั่นเองนะครับผมอุ้ยอันนี้ สองพัน นี่คืออะไร โอ้ อันนี้ สองพัน ใช้ได้โอริอีลูอย่างละ หกสิบ นะ อันนี้ก็แอบไม่คุ้มนะครับ เออ อันนี้เป็นแบบ อ่า โมล่า อันนี้สองอันนี้แอบไม่คุ้มนะ สองพัน แต้มนี่อย่าไปแลกมันนะครับผม อ่า แต่ว่าถ้าใครจะเอา สี่พัน นี่ก็ลองคำนวณดู เพราะว่าเปิดครั้งหนึ่งเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดฟรีให้ดูครั้งหนึ่งก่อน ปึ๊บ มาแล้วฮะ เฮ้ย แล้วมีคนแตกรางวัลใหญ่อีกแล้วดิ โอ้ ผมได้เป็นอันนี้ครับ มีคนแตกรางวัลใหญ่อีกแล้วเราก็รับดีฮะ นี่ไง เห็นไหมได้เป็นเซนนีนะครับผม อ่า ก็อันนี้ก็สามารถที่จะมาขอบคงขอบคุณกดลงกดไลค์ได้เลยนะครับผม อ่า ก็ทุกครั้งที่มีการแตกรางวัลใหญ่เนี่ย คุณก็จะสามารถมารับได้นะครับ วันละเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีบอกอยู่เนี่ย รางวัลที่หนึ่ง สิบครั้ง สองเนี่ย เมื่อกี้ผมรับไปครั้งหนึ่งเหลือเก้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ ก็ปั่นกันกระจายบอกเลยนะครับ เนี่ย มาอีกแล้วครับ มีคนได้อีกแล้วครับ รางวัลที่สามนะฮะ ได้ไปอีก สามพัน กว่าแมวนะครับ และไพ่พูตรงกลางก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ อ่า ก็รอปั่นช่วงหลังๆก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ อ่า แบบได้แมวทีเดียวได้เยอะๆนะครับ โอ้ เมียววูฟอะไรก็เปิดกันแล้วนะครับ เนี่ยเราก็มารับกันได้เลยนะครับ อ่า ก็เปิดครั้งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ แมวนะครับผม อ่า แล้วก็จะมีแบบเปิด ห้า ครั้งด้วย แล้วก็ถ้าเราติ๊กตรงนี้เนี่ย เราจะสามารถเปิดแบบคูณ สาม ได้ เปิดทีละ สิบห้า ครั้งนะครับ นั่นหมายความว่า ห้าสิบ แมว ถ้าเราอยากได้ตัว Wheel of Time นะครับผม อ่า ห้าสิบ คูณ สี่พัน นะครับผม ก็อยู่ที่ สองแสน แมวนะครับ สำหรับตัว Wheel of Time นะครับผม อ่า แต่ว่าเจ้ากุญแจตัวนี้ครับผมก็จะสามารถที่จะหาได้นะครับผมในร้านค้าโปรโมชั่นนะครับ โดยที่ซื้อตรงนี้ได้ ห้าสิบ แมวปกติใช่ไหม แล้วก็ diamond เนี่ยซื้อได้ถึง หนึ่งร้อย ครั้งนะครับผม อ่า ช่วงนี้เพชรน่าจะเยอะกันใช่ไหม อ่า นี่ครับ เอาไปใช้ได้เลยครับผม ปั่นไปเลย ร้อย ครั้งนะครับ สายฟงสายฟรีก็มีแตกแมวกันบ้างแหละงานนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถที่จะรับได้จากตัวเฟส อ่า ตัวหน้าอีเวนต์ไหมนะ เดี๋ยวผมจะลองเคลียร์ Daily Quest ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันได้ไหม เพราะว่าจำได้ว่าตอนเซิร์ฟ เอ้ย มีคนได้ โอ้โห มีคนได้ ขี่แล้วนะฮะ โอ้โชคดีนะครับ บอกเลยนะฮะ เออ นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้านี้กันนิดนึงนะครับผม นี่ อ้าว quest ไอ้นี่ Daily มันได้ตัวที่ทำอาหารด้วยนะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ อ่า อันนี้ก็เพิ่ง เพิ่งรู้เลยนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับผมว่า อ่า เราจะได้ไอตัวกุญแจไหมนะครับผม ปึ๊บ อ่า ไม่ได้นะครับผม กุญแจจะต้องใช้เป็น diamond ซื้ออย่างเดียวนะ ไม่แน่ใจว่าร้อยแต้มนี่มีโอกาสได้หรือเปล่านะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองกันดูแล้วกันนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะ อาหงอาหารเนี่ยได้วัตถุดิบมานะครับ เราก็สามารถที่จะไปอันนี้ได้นะครับ สามารถที่จะเอาไป craft ของได้นะครับผม อ่ะ โอเค และนี่ก็คือกิจกรรม บาโฟ แปดแปดแปด นะครับ สามารถเช็ค rate ตรงนี้ได้เลยนะครับ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยออกค่อนข้างจะยากครับ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด นะครับผมโอ้โห คือ โคตรโหดร้ายนะครับแต่ถ้าได้มาก็คือโอ้โหตรงเนี้ย เจ็ดหมื่นน่ะเออจาก เจ็ดแสน เนี่ยคุณจะได้มา เจ็ดหมื่น น่ะ เจ็ดหมื่น นี่ก็ โอ้ประหยัดตังค์ไปได้เยอะหลายหมื่นบาทนะครับถ้าเกิดว่าออกรางวัลที่หนึ่งนะครับก็จุกๆเลยนะครับก็ลองดูนะครับนะใครที่อยากจะเติบโตนะครับผมก็ baphomet แปดแปดแปด นะครับผมนะอีกอย่างหนึ่งนะครับอ้าวนี่รางวัลที่สามออกอีกแล้วมันออกบ่อยอยู่นะเอออีกอย่างหนึ่งที่อาจจะลืมพูดถึงไปนะครับผมก็คือเรื่องของ rune นะครับที่เข้ามากับกิจกรรม บาโฟ แปดแปดแปด นะครับผมก็คือจะเป็น rune ตัวนี้นะฮะเอ้ยเดี๋ยวนะมันอยู่ไหนวะ ในหน้านี้ไม่โชว์แฮะในหน้านี้ยังไม่โชว์เหมือนจะยังไม่โชว์นะเป็น rune ของสาย skill นะอ่าเป็น rune ของสาย skill นะอาจจะต้องแบบว่าเปิดให้ได้ก่อนหรือเปล่านะครับถึงจะโชว์นะครับเนี่ยครับเนี่ยเพิ่มเอฟเฟกต์ Puncture เป้าหมายจะได้รับ damage skill ของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน แปด วินะครับสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ Puncture หนึ่งครั้งทุก สิบห้า วินะครับก็สำหรับใครที่เล่นเป็นสาย skill ไม่ว่าจะเป็นวิทรง wizard knight พ่อค้าหรือสายแอสโซอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างที่จะแรงน่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับก็ลองหามาใช้กันได้นะครับสำหรับตัว บัตร Sleeve Piercing นะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตกิจกรรมนะครับส่วนตัวผมเนี่ยเดี๋ยวจะมาปั่นบาโฟแปดแปดใน stream แล้วกันนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับมาติดตามด้วยแล้วกันนะฮะว่าเออของผมเนี่ยจะโชคดีนะครับผมได้แมวกับคนอื่นบ้างหรือเปล่านะครับว่าตรงนี้เนี่ยปั่นกันรัวๆนะครับเรียกได้ว่าไม่พักไม่ผ่อนกันเลยทีเดียวนะครับใครได้อะไรก็ลองมาขิงกันดูนะครับผมว่าอ่าได้สัตว์ขี่ไหมได้แมวไหมครับคอมเมนต์กันได้เต็มที่ใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นข่าวสารหรือเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว อาร์ โอ นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใน stream ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ